สวัสดีครับ ก็สวัสดีวันสงกรานต์กันด้วยนะครับผมวันนี้
สวัสดีค่ะแล้วก็คือเรื่องการค่ะ
น้องเฟิร์นจะมาเล่นสงกรานต์เหรอครับ วันนี้ปีนี้เขาไม่ให้สาดน้ำนะครับผม ลุงเพชรนะครับผมก็กำลังจะเติมน้ำใส่ที่อาบน้ำนะครับผมน้องแพลงก์ตอนกับพี่ใบเฟิร์นนะครับผม
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้ไม่ใช่
<laughs> โอ้โห บรรยากาศที่บ้านย่าน้องแพลงก์ตอนนะครับ ตอนนี้ ร้อนอบอ้าวน่าเล่นน้ำจริง ๆ ครับผม
วันนี้อากาศร้อนมากจะเลยมาเล่นน้ำ
อ๋อวันนี้อากาศร้อนมากก็เลยมาเล่นน้ำนะครับผมได้สายยางมาแล้วครับผม โอ้โห
ทำไมใส่ยาง
<laughs> เอาครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โหน้ำไหลเข้าไปแล้วครับแพลงก์ตอนก็กำลังจะเข้าไปเล่นน้ำแล้วครับ <laughs> โอ้ยมีขี้ไคลนะครับผมออกจากสายยางครับนี่ น้ำขี้ไคลนะครับดูดิครับดูดิครับโอ้โห
ใครเหมือนไม่จ้าเลยอ่ะ
เหมือนแพลงก์ตอน <laughs> เหมือนแพลงก์ตอนอยู่ไหนครับ ของแพลงก์ตอนมีไหมครับ
ใหญ่
ฮะ
ใหญ่
สายใหญ่อยู่ใช่ไหมครับผม สองคนนี้ตื่น
ล้างเท้าก่อน
ล้างเท้าก่อนครับผมโอ้โหก่อนเข้าไปนะครับผม
กำลัง ล้างเท้าเสร็จแล้ว
<laughs> โอ้โหพี่ใบเฟิร์นเล่นชุดอย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้โหกำลังสนุกกันใจเลยนะครับตอนนี้ <laughs> โอ้โหพี่ใบเฟิร์นเปียกหมดแล้วครับชุดสวยชุดเอลซ่าก็เปียกแล้วนะครับผม โอ้โหดูลุงเพชรครับได้อะไรมาครับโอ้โหเดินมาแล้วครับผม ครับผมโอ้โหถือที่ฉีดน้ำมาแล้วครับผมน้องเพชร <laughs> โอ้โหครับผมนี่ย่าแต้มครับกำลังนอนอยู่ครับผม <laughs>
อย่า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 
ฉีดใส่รถนะครับพี่ใบเฟิร์นฉีดใส่รถครับ
เพื่อนฉีดรถลูกฉีดรถดูนั่นน่ะ
โอ้โหเดี๋ยวแพลงก์ตอนจะกลับไปเอาปืนมาเล่นนะครับพรุ่งนี้มีปืนด้วยนะครับแพลงก์ตอนจะเอามายิงกับพี่ใบเฟิร์นนะครับผม อะ
ไม่ต้องน้ำหนู
ไรครับแพลงก์ตอนเปิดน้ำใส่ครับแพลงก์ตอนเปิดน้ำใส่ก่อนครับโอ้ย
เป็นก็คือชุดดอกไม้
ฮะ
เป็นต้องใส่ชุดดอกไม้
ครับผมแพลงก์ตอนใส่ชุดดอกไม้พี่เฟิร์นก็ใส่ชุดเจ้าหญิงเอลซ่านะครับผม รีบเอาน้ำใส่ครับไม่ต้องเอาออกครับเอาใส่เลยครับเดี๋ยวจะไม่เต็มครับ <laughs> ดูหน้าดูหน้าครับดูหน้าแพลงก์ตอนครับโอ้ ดูหน้าพี่ใบเฟิร์นครับโอ้โหจะเปียกหมดแล้วครับผม <laughs> สนุกมากเลยครับโอ้โห ซูมได้ดีมากครับเนี่ยครับผมหมาทุเรียนครับผมหมาทุเรียนก็มานั่งดูพี่ใบเฟิร์นกับน้องแพลงก์ตอนด้วยนะครับผม อ๋อ เดี๋ยวน้ำเต็มแล้วเราจะไป โอเคครับตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับผม
มาเล่นนั่นเนี่ย
โอ้น้ำร้อนมากเลยครับตอนนี้
มาไม่อยากฆ่ากับหมา
โอ้หมาก็เล่นน้ำเหมือนกันนะครับผมนี่ครับเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเติมน้อยมากเลย
ดูนะเติมน้อยมากเลยค่ะ
<laughs> เติมน้อยมากเลยค่ะ
ดูนะดูนะ
โอ้โหพี่เบิร์ดโดดน้ำครับผมโอ้โหน้องแพลงก์ตอนก็จะเป็นไข้นะครับเย็นนี้ครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปด้วยนะครับผมวันสงกรานต์นะครับผมอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้น้องแพลงก์ตอนด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบาย